สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มีเจพามาใส่ปุ๋ยฝรั่งนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ อากาศกำลังดีเลยค่ะ คาดว่าตอนสายฝนมาอีกก็ได้ใส่ปุ๋ยไปเลยค่ะ ปุ๋ยที่แม่เจี๊ยบใส่ก็เป็นสูตรสิบหกสิบหกจ้ะ มันสิ ขอบคุณเบิดเลยค่ะเทิงต้นเทิงหน่วยเทิงบำรุง จ้ะ แล้วก็สิเป็นโดลไม้ค่ะโดลไม้ หว่านเข้าไปอีก แล้วใหม่นี่คล้ายๆปูนขาวแล้วค่ะพี่น้อง วิธีการใส่ค่ะใส่รอบก้นต้นค่ะพี่น้องจ้า มันไม่เจอผ้าใส่ เห็นไหมคะ เนื้อก็จะออกมาตลอดเลยจ้ะนี่นี่เขาใส่ปุ๋ยเขา ที่มีหน่วยห่อตลอดเลยค่ะพี่น้อง จ้ะ ก้นต้นมองได้กับวานมาหันนะค่ะ วานเข้าไป ไม่ต้องวานหลายไปได้หรอกค่ะพี่น้อง แค่ห้าวานบ่อยๆค่ะ ใส่เดือนละ สองครั้งค่ะ บวกกับไอ้ ขี้งัวพร้อมนะคะพี่น้องไม่เจียวใส่ปุ๋ยขี้งัวพร้อม ขี้งัวแน่ขี้หมูแน่ค่ะเดี๋ยวแต่โอกาสถ้ามี ใส่ บัดนี้พี่น้องอย่าลืมตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆน้ำค่ะไม่ใช่ไถหน่วยฝรั่งให้ออกลูกตลอดค่ะ ออกได้รุ่น รุ่นนี้ห่อ รุ่นนี้ออกใหม่สินะคะพี่น้องนี่ก็ต้องห่ออีกแล้วนี่ เห็นมันฝรั่งไม่เจ็บอะค่ะ อันมีพี่น้องถามมาให้จังไหนฝรั่งมันจังสิว่าหัก อยู่สวนแม่เจี๊ยบกับหักกันนะคะพี่น้องแค่ว่า หักหน่อยหักหลายซื่อค่ะ หักก็ต้องดามค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะเห็นเชือกบ่คะนี่ เห็นไหมบ่คะนี่ไหม ไหมพี่เจี๊ยบนี่ จ้ะพี่เจี๊ยบก็สิดึง ดึงหน่วยมันโยงใส่กับเชือกค่ะ ดามดามนะคะพี่น้องต้องดามค่ะ หามันมาปักดามนะคะแล้วก็ใส่เชือกโยง ตอนห่อก็ต้องห่อมือเบาๆค่ะพี่น้องมันถึงมาหัก มองขัวมันเนี่ยค่ะ ต้องใส่เบาๆมือ เฮ็ดเบาๆค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดไปเฮ็ดมากก็สิ จับจุดได้เองนะคะพี่น้องจ๋า ว่าเฮ็ดจังได มันก็สินี่เป็นประสบการณ์ค่ะ ต้องใส่ประสบการณ์เนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง นี่เห็นหน่วยฝรั่งมันเจียบบ่จ้ะห่อ หลายมากค่ะพี่น้อง หว่านกับไปปุ๋ยนี่ หว่านหว่านตามทรงพุ่มนะคะพี่น้องจ๋า หว่านตามทรงพุ่มพี่น้องอย่าลืมตัดแต่งกิ่งนะคะ สำคัญมากค่ะแม่เจี๊ยบนี่ เห็นไหมคะพี่น้อง ตั้งใจเบิ่ง นี่ สังเกตจากหน่วยเลย ง่ายๆเลยค่ะหน่วยอยู่นี่นับขึ้นมาขอหนึ่งหรือสองขอนี่นี่ขอหนึ่ง จ้าบ้านนี่จ้าบ้านนี่ นี่ขอหนึ่งนี่ขอที่สองค่ะ นี่ขอที่สองเขาตัดได้ค่ะนี่ตัดข้างบนนี่เลยเห็นไหมคะสิแตกมาใหม่แล้วนี่ สังเกตดีๆนี่เพิ่นเริ่มแตกแล้วค่ะ แตกออกปุ๊บมันก็สิเป็นหน่วยค่ะพี่น้องมานี่ นี่ มันก็สิเป็นดอกแบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเขาตัดนี่ เขาตัดมองนี่เวลาเพิ่นแตกมันก็จะออกหน่วยเลยค่ะนี่ ต้องตัดให้ถูกวิธีค่ะว่าสันมันจะออกบ่ออกหน่วย ฝรั่งมีเจ็บ ช่วงนี้มีเจ็บก็ห่อผู้เดียวค่ะพี่น้อง พี่นั่นท่านกลับจากต่างประเทศอยู่เดี๋ยวพี่นั่นกลับมาจะมาเบิ่งพี่นั่นเด้อค่ะเฮ็ดอีกทีนึง แม่เจี๊ยบเฮ็ดขาวๆให้เบิ่งก่อนค่ะ แต่ว่าระหว่างแม่เจี๊ยบก็ดูแลไป หน่วยซ้ำมีห่ออะไรแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ใหญ่ไวๆค่ะ หน่วยทอเดือนประมาณเดือนสิบนะคะห่อเลย จ้ะ เห็นไหมคะ ตอนห่อ ตอนห่อนี่แม่เจี๊ยบใส่ถุงธรรมดาค่ะพี่น้อง เอิ่มบางคนก็สะดวกใส่ถุงแบบสำเร็จเลยค่ะแต่ว่าแม่เจี๊ยบมัก ถุงแบบนี้มากกว่า ถุงถุงใสธรรมดานะคะ หกคูณสิบสี่แม่เจี๊ยบก็มาเจาะตูด เจาะตูดสามมองค่ะ เห็นไหมคะนี่สังเกตเลยนี่ หนึ่งสองสาม เจะจะมาเจาะตูด แล้วก็ห่อตอนห่อก็ห่อเบาๆแน่ค่ะบ่จะมาเห็นแห้งว่าสังขัวเพิ่นสิหัก แล้วก็ตามด้วย กระดาษ กระดาษไอ เจ๊ก็จำซื้ออะไรแบบนี้ รู้สึกกระหลงนะคะ เป็นกระดาษลงพิมพ์ค่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดให้เฮ็ดให้ บ่บ่ขาดนะคะ อ่ะวันนี้มาหว่านปุ๋ยกับแม่เจี๊ยบต่อ มาเนี้ยพี่น้องนี่แม่เจี๊ยบหว่าน หว่านรอบก้นต้น ประมาณสองกำมือค่ะอยู่กับขนาดต้นใหญ่ต้นน้อยค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่กับประมาณหว่านประมาณสองกำมือ กำมือแม่เจี๊ยบบ่ใหญ่แล้วค่ะกำมือผู้อื่นอาจจะใหญ่ก็ได้ เห็นไหมคะ หว่านเข้าไป เราบ่ต้องหว่านหลายพี่น้อง อาศัยเฮาว่า เฮาเฮ็ดบ่อยๆค่ะหว่านบ่อยๆไอ้เดือนละสองเทื่อค่ะ ประมาณเดือนละสองเทื่อ หว่านเข้าไป หญ้าก็บ่จำเป็นต้องตัดโกนนะคะพี่น้องเอาไว้คุมจักหน่อย แต่ว่าก็บ่ถึงกับรกค่ะ แม่เจี๊ยบนี่สิปล่อยไว้นำเพราะว่าแม่เจี๊ยบเลี้ยงงัวค่ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบเลี้ยงงัวก็เอาไว้ตัดหญ้าให้งัวพร้อมกินนำนะค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่บ่มีงัวก็ ตัด ตัดแหน่นะคะ บ่ต้องมาให้ เพิ่นรกแรงว่าซั่นสินำโรคแมลงมาหาฝรั่งเฮา ลูกซ่ำนี้แม่เจี๊ยบลืมเก็บค่ะลืมเก็บขาย ได้แล้วค่ะนี่แบบนี้ สีสี ขาว ขาวใส เห็นปะคะ ขาวใสเสียงก็สิดังป๊อกป๊อก ถ้ามันปัวปัวแสดงว่านิ่มมันสุกตัวนี้ขนาดสุกแล้วค่ะพี่น้องกำลังกินแซ่บ ไอ้ลักษณะผลก็สิกลมค่ะพี่น้อง สิบ่เป็นเหลี่ยม สิกลมขาวค่ะ ให้เก็บได้ค่ะพี่น้องแบบ เดี๋ยวจะหว่านปุ๋ยอีก ตอนนี้ไม่เจอกับตอนไปน้ำค่ะพี่น้องช่วงฝนตกไอ้รากฝรั่งจะออกไวแน่ ต้องเฝ้าตอนค่ะ ถ้าหน้าแล้งมานี่ตอนยากนะคะพี่น้องเขาบ่ค่อยนิยมตอนหน้าแล้ง เบิ่งหน่วยฝรั่งมีเจ็บ เห็นไหมคะ ฝรั่งสิมีทุกระยะเลยค่ะแม่เจี๊ยบขายเองแม่เจี๊ยบได้เฮ็ดแบบทุกระยะ ให้มันมีออกให้ลูกค้าตลอดนะคะพี่น้อง นี่ก็เริ่มได้ละ ที่สำคัญนี่การตัดแต่งกิ่งนะคะ แม่เจี๊ยบสิเน้นย้ำตลอดเลยว่า ต้องตัดแต่งกิ่งบ่อยๆค่ะพี่น้อง มันจะสออกหน่วยตลอดนะคะ จำบ่ได้แล้วบัดนี้ต้นใดเป็นต้นใดล่ะ เอ้า ว่านแล้วว่านอีกอ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นมะม่วงเบาไต่แล้วค่ะเพียนอเพิ่นเสียบยอดไว้ เปลี่ยนยอดนะคะเปลี่ยนยอดจากมะม่วงหน่อยธรรมดาเสียบเปลี่ยนเป็นเบาไต่แล้วก็สิมาตอน ตอนไปปลูกใหม่ อันนี้พอเดียวก็จะเป็นหงเป่าซื้อค่ะพี่น้อง หงเป่าซื้อ กำลังออกหน่วยกำลังห่อได้เลยค่ะ เห็นหน่วยเห็นบ่คะหงเป่าซื้อนี่กระดกคือกันนะคะพี่น้อง หน่วยเพิ่นเห็นบ่คะห่อได้แล้ว นี่จ้ะ นี่หน่วยของปอซื้อแล้วค่ะพี่น้อง สังเกตได้ค่ะมีเจี๊ยบ มีเจี๊ยบสิตัดนี่ ออกหน่วยแล้วแม่นบ่คะนี่ออกหน่วยแล้ว ไอ้ยอดต่อมามีเจี๊ยบสิตัดด้วยค่ะเห็นตัดมันก็ออกใหม่ นี่ออกใหม่แล้วออกมาแล้วเพิ่นสิแทงดอกแล้วค่ะบัดนี้ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะให้เบิ่ง อันไหนเนาะที่มันแทงดอกเนาะ <coughs> นี่เด้อค่ะ นี่ มีเจี๊ยบตัดแล้วนี่เห็นบ่คะนี่ นี่ นี่นี่นี่ตัดแล้วค่ะนี่ ตัดแล้วเพิ่นออกมาหยอดน้ำใหม่ พี่น้องเห็นดอกน้อยเห็นบ่คะนี่ นี่ออกดอกแล้วค่ะนี่ ต้องตัดให้ถูกวิธีค่ะพี่น้องมันจะสิออกดอกนี่เด้อค่ะ นี่ถ้าตัดปุ๊บ นี่ออกมาออกดอกพร้อมเลยค่ะ ออกดอกเลย อยู่กับการตัดแต่งกิ่ง ตอนหน่อยๆเฮ็ดทรงพุ่มนะคะพี่น้อง ทำทรงพุ่มให้ได้ค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ ถ้า ถ้าทรงพุ่มดี หน่วยก็สิ ดกแน่นะคะ ต่อแล้วค่ะพี่น้อง อ่ะ ต่อบุญนี้ก็มาเบิ่งวิธีการหว่านปุ๋ยก่อนนะคะ หว่านปุ๋ย เห็นฝรั่งไม่เจี๊ยบป่ะจ๊ะ ไม่เจี๊ยบเก็บไปแล้วนะคะนี่ เก็บขายไปน้ำแล้ว พี่น้องก็ต้อง แรกๆกับพี่น้องก็บ่ต้องปลูกหลายปานใดค่ะปลูกเพราะ หูจักวิธีเพิ่น ว่าไอ้สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิดกแหน่สิบำรุงจั่งใดแหน่นะคะเราต้องศึกษาก่อนจะลงหลายค่ะพี่น้องแม่เจี๊ยบก็บ่อยาก แนะนำให้ลงพึบเทื่อเดียว เราต้องสังเกตก่อน เห็นไหมคะพี่น้องตัวนี้หน่อยก็เอาหน่อยดกนึงของเป่าซื้อแล้วค่ะนี่ ของเป่าซื้อกระดกนะคะ นี่ก็ วิธีเอาเห็ด แต่เห็ดบ่เป็นก็บ่ออกหน่วยค่ะ ใส่ปุ๋ยไป แม่เจี๊ยบใส่ปุ๋ยตอนเพราะว่าสายๆมาฝนสิตกค่ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบลืมห่อเลยนี่รุ่นนี้ห่ออะไรแล้วค่ะ ห่ออะไรแล้วค่ะ ต้นพันธุ์ก็สำคัญค่ะพี่น้อง ต้นพันธุ์ ถ้าต้นพันธุ์ดี ฝรั่งเราก็ดก ถ้าเราซื้อต้นพันธุ์แบบบ่รู้จักที่ไปที่มา มันก็เสียเวลาค่ะพี่น้องพี่น้องต้องเลือกต้นพันธุ์ดีๆนะค่ะ คุณเบิ่งฝรั่งแม่เจี๊ยบเบิ่งดีๆ เห็นปะคะ ต้นนึงนี่หลายคักแท้ค่ะ นี่หงปอซื้อค่ะพี่น้อง ยังทยอยออกหน่วย บัดนี้แม่เจี๊ยบก็สิมาดามนี่ค่ะบัดนี้ เจี๊ยบก็สิมาดามไว้ ดามหมายถึง เอาไม้มาปักนี่ค่ะเอาไม้มาปักแล้วก็ ใส่เสือกมัดพยุง พยุงกิ่งเพิ่นไว้นี่ พยุงเพิ่นไว้บ่ให้เพิ่นหักค่ะ นี่ก็มัด พอแล้ว เห็นสังเกตบ่คะ ต้นใดต้นพันธุ์ดี ไอ้แม่เจี๊ยบกับพี่นั่นก็สิมาตอนไว้ค่ะนี่ค่ะออกหักแล้ว ของปอซื้อนี่สิออกหักกว่ากิมจูหลายค่ะพี่น้อง ใช้เวลาโดนเกือบสองถึงสามเดือนค่ะของปอซื้อ ออกหัก ออกหักยากแน่ราคาเพิ่นจังว่าแพงแน่นะค่ะของเป่าซื้อแล้วก็รสชาติก็ดีใส่แดงเป็นที่นิยมค่ะพี่น้อง พี่น้องก็ลองปลูกไปเด้อค่ะอย่างละนิดละหน่อยพอได้กิน แม่เจี๊ยบก็สิทยอยเฮ็ดค่ะเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดไป เรื่อยๆจ้ะ เห็นบ่ค่ะ ก่อนที่แม่เจี๊ยบจะตอนนี่ แม่เจี๊ยบต้อง เบิ่งต้นพันธุ์ก่อนเด้อค่ะว่ามันให้หน่วยดีบ่ ถ้า ให้หน่วยดีแม่เจี๊ยบก็ สิตอนค่ะพี่น้อง ว่ามันถ้าตอนไปเลยนะค่ะ ต้นใดบ่ดีก็ตัดถิ่มค่ะพี่น้อง บ่อยากเลยปลูกใหม่ บ่ต้องเสียเวลาค่ะตัดถิ่มโลดว่าซั่นก็เปลี่ยนยอดได้ค่ะ เปลี่ยนยอด อืม อันนี้หว่านปุ๋ยแล้วพี่น้องมาเบิ่งโดยใหม่เด้อค่ะบัดนี้ หว่านเลยบัดนี้ นี่ โดยใหม่ เหมือนปูนขาวแต่ว่าบ่แม่นปูนขาวเลยพี่น้องกันเสือลายเลยนี่ หว่านเข้าไปค่ะ บัดนี้เฮ็ดให้ฝรั่งเขากรอบพร้อมนะ พี่น้องจ๋า แม่เจี๊ยบสังเกตว่า อัน ยามเขาเก็บฝรั่งเขาให้โดยใหม่เฮ็ดให้ฝรั่งเขากรอบขึ้นค่ะ น้ำฟางก็มีส่วน แต่อันนี้ก็มีส่วนค่ะพี่น้อง จะสิบอกวิธี หว่านเข้าไปเด้อค่ะ หว่านรอบๆโคนต้น อ่ะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะพามาเบิ่ง จะพามาเบิ่งไอ้ต้นพวกนี้ค่ะ เดี๋ยว เห็นไหมคะได้ฝน ฝรั่งได้ฝนมันสิ ออกยอดงามค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ต้องบำรุงเต็มที่เลยค่ะ นี่อันนี้ไม่เจียวสิเจ็บไปตอน ว่าไม่เจียวไปตัดแต่งกิ่ง ไปสิตอนค่ะ พันธุ์นี้ออกหน่วยดีๆค่ะพี่น้อง พันธุ์นี้เป็น ใส่แดงค่ะ ฝรั่งแตงโมออกหน่วยดีแห้งค่ะพี่น้องดกดกอีดีค่ะ นี่ของเป่าซื้อค่ะนี่ เขาพยายามเฮ็ดทรงพุ่มนะคะพี่น้อง เฮ็ดทรงพุ่มให้ได้เลย ทรงพุ่มดีหน่วยก็ออกหลายค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ ทรงพุ่มดีหน่วยออกหลายระยะการปลูกกับปลูกห่างๆนะคะพี่น้อง ไถวิธีหลายกับประมาณสามคูณสามกำลังดีค่ะ ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆไม่เจียวสิเน้นเลยค่ะตัดแต่งกิ่งบ่อยๆค่ะพี่น้อง ตัดแล้วตัดอีกแล้วค่ะนี่เห็นบ่ตัดแล้วมันก็สิแตกยอดเรื่อยๆนี่ จ้ะ ต้องตัดแล้วตัดอีกนะคะ จะแนะนำเลยต้องตัดแล้วตัดอีก ตัดบ่อยๆค่ะ ออกหน่วยเรื่อยๆค่ะ เอาสำหรับมื้อนี้แค่นี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง แม่เจียวสิไปใส่ปุ๋ยต่ออีกก่อน สิบ่แล้ว แม่เจียวก็ลืมบอก ไอ้สวนแม่เจี๊ยบอยู่ จังหวัดอุบลนะคะพี่น้องอำเภอพิบูลมังสาหารใกล้ๆพัทยาน้อยค่ะผู้ใดสิมาเที่ยวหากะ โทรมาก่อนนะคะเพื่อแม่เจี๊ยบอยู่บ้าน ศูนย์ แปด เก้า สอง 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้าค่ะ ไอ้ส่วนนี้ก็เบิ่งแม่เจี๊ยบไปก่อนนะคะระหว่างเพียนั่นคำลอยกลับมา สิงหากันยาประมาณตุลาค่ะมันสิมาเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีนะคะ